สวัสดีครับ เรามาพบกันอีกแล้วนะครับ กับหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับอ่า ก็เป็นรูปเดิมนะครับ แต่เป็นแต้มทางเลือกนะครับคำถามมีอยู่ว่า เบี้ยหงายกินเบี้ย เบี้ยหงายขาวกินดำนะครับ และขุนกินขึ้นมานะครับ เหลือแค่ เบี้ยกับม้านะครับ จะไล่จนไหมนะครับ เรามาดูแต้มทางเลือกกันนะครับ ตอนที่หนึ่งกินนะครับ อ่าจังหวะนี้นะครับ เราเดินม้านะครับ นะครับถอยม้าไปคอควายหกนะครับ เรามีทางเลือกนะครับ ขุนดำมาตำแหน่งนี้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ มีแค่สามทางเลือกนะครับ เรามาดูทางเลือกที่หนึ่งก่อนนะครับ นะครับ ขาวไปครับ มาดูท่อนแยกนะครับ ไปครับ ครับกักกันไว้นะครับ อ่าจังหวะนี้นะครับเขาโต้เรานะครับ ฉีกเม็ดออกมานะครับ จังหวะนี้เดินม้ามานะครับ เข้าแต้มแล้วนะครับ ถ้ามาตำแหน่งนี้คือม้าล็อกนะครับ ก็จะเป็นตามสเต็ปนะครับ นี่นะครับ ตามสเต็ปนะครับ โอเคนะครับ เรามาดูใหม่นะครับ จังหวะนี้นะครับ ถอยเบี้ยหงายนะครับ อ่าโอเคมามาครับ ขุนดื้อนะครับ โดนล็อกนะครับ จังหวะนี้คือติดแล้วครับ ไม่สามารถไปไหนได้นะครับ ก่อนที่จะทำจนนะครับ เราก็ มาดู จังหวะต่อไปนะครับ นะครับ จังหวะนี้เดินม้านะครับ ม้ากลับไปนะครับ ทีนี้ขุนมาตานี้บ้างแล้วครับ เรามาดูกันนะครับ ขุนเบียดเข้าไปนะครับ ถ้าขุนหนีมาจังหวะจังหวะนี้ให้เราเดินขุนนะครับ เหมือนเดิมครับ นะครับ ฉีกออกมาครับนะจะเข้ารูปเดิมนะครับ ม้าของนะครับ มานี้โดนล็อกนะครับ เรามาดูโดนแต้มล็อกนะครับ อ่า เรามาดูนะครับ ไปครับ เห็นไหมครับ จะมาเข้าแต้ม แต้มกลนะครับ อ่ะ เรามาดูใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ จังหวะต่อไป นะครับ ม้าไปครับ ติด ถอยม้ามา คอควายหกนะครับ ทีนี้ ตอนนี้เราไม่ไปละ ตอนนี้ไม่ไปละ เรามาตานี้บ้าง เออ ตอนนี้จะทำยังไงนะครับ เบี้ยลุกเข้าไปครับ ทีนี้มีทางเลือกคือ หนึ่ง สอง สาม นะครับ เรามาดูนะครับ ทางเลือกที่หนึ่ง ไปจังหวะนี้นะครับ ไม่มีปัญหาครับถอยเบี้ยหงายมาเหมือนเดิมครับ ถ้าขุนไปนะครับเหมือนเดิมครับจะเข้ารูปเดิมนะครับ ถ้าขุนมาจังหวะนี้นะครับเราก็เข้ามาจังหวะนี้เหมือนเดิมนะครับ นะครับ ถ้าขุนมาตำแหน่งนี้แหละครับ ดูว่าจะติดล็อกไหมครับ ขุนไปดักนะครับ ครับมาไปครับติดล็อกนะครับ เห็นไหมครับ ก็เข้ารูปนะครับ เห็นไหมครับบังคับครับไปไม่ได้ครับ มากันนะครับ ขุนต้องลงนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าลงมาตำแหน่งนี้นะครับขุนครับ มาตำแหน่งนี้ก็ขุนมาตานี้นะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วเราก็มาดูแต้มกันครับว่า จังหวะต่อไปเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้จังหวะไม่เป็นทีนะครับเดินขุนเลยนะครับ เดินเบี้ยนะครับ เห็นไหมครับ จังหวะจะพอดีกันมากนะครับลุกครับ เรามาดูกันใหม่นะครับ มามาตำแหน่งนี้ครับ ขุนติดนะครับ มาตำแหน่งนี้ครับ หนีมานี่บ้างนะครับอ่า พอไปด้านบนเราติดล็อกนะครับ ไปข้าง ไปข้างบนเราติดล็อกนะครับอ่ามาทางนี้บ้างนะครับลุกมานี่ครับมามาครับเห็นไหมครับ หนีไปไหนไม่ได้นะครับ ขยับเข้ามาครับ อ่าจังหวะนี้นะครับ จังหวะนี้เราต้องใช้ขุนนะครับ เพราะตำแหน่งตำแหน่งเบี้ยนะครับกับม้าตัวนี้ประสานงานกันนะครับ นะครับ ให้เราเดินขุนนะครับ ถ้ามาก็ เข้าจังหวะนะครับ เขาต้องขุนต้องโต้นะครับดีที่สุดนะครับ จังหวะนี้เราก็ใช้ขุนบังคับนะครับ ถ้าลงก็ไปครับเห็นไหมครับ ตำแหน่งที่ถูกนี่จังหวะนี้คือไม่เป็นทีนะครับคือม้าสามารถลุกได้นะครับเราเดินม้ามาตำแหน่งนี้เลยครับ เห็นไหมครับ ถอยม้าออกไป อ่าม้ากลับ ขอใหม่อีกทีนะครับ มานี่นะครับอ่าขุนมา มากักนะครับ โทษทีนะครับอ่าเห็นไหมครับมันจะเป็นล็อกของมันนะครับ ถอยม้าออกไปนะครับ ก็จะลุกนะครับ ลุกจนนะครับ เรามาดูเริ่มต้นอีกทีนึงนะครับ จังหวะรูปจนนะครับ อ่าเรามาดูจังหวะนี้นะครับ เอาม้าไปครับ ครับติดม้านะครับมาตำแหน่งคอควายหกนะครับ ขึ้นไปแถวนี้จนนะครับเรียบร้อยนะครับอ่าโต้มาจังหวะนี้นะครับ ดูจังหวะยากๆนะครับ ถ้าหนีมานี่กับม้ามานะครับ ดังนั้นขึ้นไปโต้นะครับ เบี้ยมาครับ ขุนโต้นะครับ จังหวะนี้ม้ามากันนะครับ ขุนจะออกนะครับ ขุนไปครับ เข้าตำแหน่ง ม้าม้าขุนนะครับ ล็อกนะครับ จังหวะนี้ ไปครับ เห็นไหมครับ ล็อกครับ จังหวะนี้นะครับดูนะครับ ถ้าขุนมาตำแหน่งนี้ให้เรา เข้าขุนนะครับ เห็นไหมครับ เข้าขุนนะครับ จะเข้าตำแหน่งนะครับ ถ้าขุนมา ตำแหน่งนี้นะครับ ให้เราเดินขุนเลยนะครับเห็นไหมครับ เดินเบี้ยเม็ดแทนนะครับเบี้ยหงายแทนนะครับ ก็จะเข้าจังหวะรูปจนนะครับ เป็นแต้มบังคับนะครับ ครับ ดูนะครับ มาทางนี้ก็ได้นะครับ ลุกนะครับ จนนะครับอ่าอันนี้ก็เป็นแต้มทางเลือกนะครับ โปรดกดไลค์ติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ